เรียนท่านประธานครับผมจอจานเอกราชอุดมอำนวยผู้แทนคนดอนเมืองจากพรรคก้าวไกลท่านประธานครับผมได้รับมอบหมายนะครับจากท่านภคมลหนุนอนันต์นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลที่จะสรุปนะครับ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศนะครับซึ่งจากการที่ได้ฟังเพื่อนสมาชิกนะครับซึ่งก็อภิปรายนะครับไปในแนวทางเดียวกันที่ว่าเห็นด้วยนะครับแต่ว่าในฐานะที่จะมี ร่างแก้ไขต่างๆเนี่ยครับก็ยืนยันนะครับว่าในส่วนของการ แก้ไขบทบัญญัติคุกคามทางเพศนี้นะครับจะทำให้เพื่อนสมาชิกหลายคนอุ่นใจขึ้นนะครับสังคมของเราก็จะลดนะครับการก่ออาชญากรรมทางเพศนะครับซึ่งถือว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกนะครับที่นำไปสู่การขยายผลแล้วก็การที่จะไปเกิดเหตุร้ายนะครับหรือการถูกละเมิดทางเพศในลักษณะอื่นๆนะครับก็จะมีความเห็นนะครับของท่านนพดลปัทมะนะครับขออภัยที่เอ่ยนามนะครับที่บอกเรื่องของการ ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของการ นิยามนะครับคุกคามทางเพศนะครับรวมถึงเรื่องของการ ดูให้รอบคอบในการป้องกันนะครับกรณีที่จะมีการ กล่าวหากลั่นแกล้งผู้บริสุทธิ์นะครับซึ่งในประมวลกฎหมายอาญานะครับก็จะมีการวางหลักนะครับของการป้องกันนะครับในเรื่องของการฟ้องเท็จการแจ้งความเท็จอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในฐานะที่ ร่างนะครับเป็นส่วนหนึ่งของร่างฉบับนี้ก็คิดว่ามาตรการต่างๆนะครับที่กฎหมายวางไว้ไม่ใช่เพียงแค่ในการต้องการให้ผู้ที่กระทำผิดได้รับโทษทางอาญาเท่านั้นแต่ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นการเพื่อป้องปรามนะครับแล้วก็ให้ผู้คนในสังคมเนี่ยสามารถที่จะตระหนักรู้นะครับแล้วก็มีความสำนึกรับผิดนะครับในเรื่องของ ความรับผิดชอบต่อบุคคลอื่นท่านประธานครับนอกจากนี้นะครับนอกจากที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายแล้วท่านณัฐวุฒิก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยก็มีการพิสูจน์นะครับค่อนข้างยากซึ่ง ร่างกฎหมายนะครับของพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้คิดมาบนพื้นฐานนะครับของการ ดูแลคุ้มครองผู้เสียหายอย่างรอบคอบนะครับมีงานวิจัยหลายฉบับนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความนะครับในเว็บไซต์ของ TDRI ที่บอกเอาไว้นะครับเรื่องของสู้ให้ชนะบนความไม่เป็นธรรมกับผู้เสียหายนะครับก็ บรรยายนะครับถึงการคุกคามทางเพศแล้วก็การล่วงละเมิดทางเพศที่เหยื่อจะต้องต่อสู้นะครับแล้วก็อธิบายว่ากฎหมายไม่เป็นมิตรอย่างไรและวันนี้เรานำมาสู่นะครับของการแก้ไขกฎหมายนะครับเพื่อ ลดนะครับการก่ออาชญากรรมนะครับในการคุกคามทางเพศหรือแม้กระทั่งนะครับงานวิจัยของคณะนิติศาสตร์นะครับหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็มีร่างนะครับที่ นิสิตนะครับระดับบัณฑิตศึกษามหาบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับปริญญาโทก็มีการศึกษานะครับเรื่องของการคุกคามทางเพศนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับนักวิจัยนะครับนักกฎหมายก็ออกรายงานนะครับผลการวิจัยไปในแนวทางเดียวกันครับว่าร่าง นะครับสมควรมีการแก้ไขยกระดับเรื่องของการคุกคามทางเพศนะครับให้มีความชัดเจนแล้วก็ให้มี การปกป้องนะครับในเรื่องของสิทธินะครับหรือแม้กระทั่งการบทกำหนดโทษนะครับให้มีบทฉกรรจ์นะครับสำหรับการก่อเหตุนะครับกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า15ปีหรือแม้กระทั่งผู้มีที่มีอำนาจเหนือของผู้กระทำหรือว่าการเพิ่มมาตรการนะครับในการออกคำสั่งงดเว้นกระทำการนี่ก็เป็นเรื่องใหม่นะครับที่พรรคก้าวไกลเราเห็นถึงความ อยุติธรรมที่เกิดขึ้นของการใช้กฎหมายนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าคุกคามทางเพศเนี่ยอยู่ในบทละหูโทษนะครับจะแจ้งความดำเนินคดีใช้ได้จริงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับต่อให้คุณมีฐานะนะครับมีอำนาจทางเศรษฐกิจหรือว่ามีอำนาจทางสังคมอย่างไรเนี่ยครับจะเอาผิดจากคนสักคนหนึ่งที่คุกคามท่านเนี่ยก็ค่อนข้างยากมากนะครับแต่ว่าการที่มีคำสั่งงดเว้นกระทำการก็เป็นส่วนหนึ่งครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปถึงการฟ้องร้องครับอาจจะเป็นลักษณะการทำคำร้องนะครับเพื่อให้ ผู้ที่กระทำเนี่ยนะครับหยุดการกระทำดังกล่าวนะครับที่เป็นการละเมิดผู้เสียหายได้นะครับก็เชื่อว่ามาตรการแล้วก็ ร่างกฎหมายนะครับ ทั้ง2ฉบับนะครับของ ท่านอนุทินก็ดีหรือว่าของพรรคก้าวไกลคุณภัคมลก็ดีนะครับเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกน่าจะเห็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับในการสนับสนุนและเราช่วยกันครับในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 นี้นะครับเราจะช่วยกันผลักดันนะครับ ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็ กฎหมายนะครับต้องเป็นกฎหมายแล้วก็เราเชื่อว่าการแก้ไขนี้นะครับจะขจัดการคุกคามทางเพศในทุกมิติให้กับสังคมนะครับขอบพระคุณท่านประธานครับ